สวัสดีจ้า มาแล้วลาวพัฒนา จ้ะ เป็นไงกันบ้างคะ มีใครถูกใครปังใครดวงดีกันบ้างเนาะ ก็เข้าสองแปดนะอืม ถ้าใครตามก็คงคงได้เนาะคงถูกเฮ้ยอ่าเลขติดบนล่างของเราก็ต้องมาก็มานะคะมาสอง มาตัวเดียว สองงวดแล้วงวดที่แล้วก็มาตัวเดียว มาสองตัวมาหลายงวดแล้วมาตัวเดียวสองงวดแล้วเนาะแน่เนี่ยงวดที่แล้วมาตัวเดียวนี่เนาะนี่แต่ว่าจับคู่กับเข้านะอืมอันนี้มาสองตัวแต่จับคู่ก็ไม่เข้า ไม่เข้าสูงไปหน่อยสูงต่ำไปหน่อยเนี้ย นี่อันนี้ก็เหมือนกันเข้าเข้านะอันนี้เป็น อ่าแนวทางนะคะอ่า ก็เราก็ไม่ทราบนะว่า มันจะมาหรือไม่มาเนาะก็แล้วแต่ท่านตัดสินใจนะคะคือ เราก็ทำตามสูตรค่ะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดเป็น เรื่องธรรมดานะอืมก็ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมในการตัดสินใจว่าท่านจะชอบไหมหรือไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็ผ่านถ้าท่านชอบก็ จัดไปนะคะถ้าชอบก็ขอให้กำลังแรงใจให้แอดนะคะว่าช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะก็จะได้ มีกำลังใจหน่อยนะคะว่าเออนั่น ก็มาตามของวันพุธที่ยี่สิบเนาะ ของวันพุธที่ยี่สิบก็จะมีเนี่ยเลขติดบนล่างก็จะมีห้าหกเจ็ดแปด ก็จะเน้น ห้ากับแปดก็ไม่รู้จะมาหรือไม่มา <laughs> เลข เลขยังว่าแล้วเนาะก็ ท่านชอบตัวไหนก็ นำเอาไปใช้นะคะห้าหกเจ็ดแปด คิดว่ามาแน่นอนลอง คิดว่าถ้า อ่าอย่างอาจารย์อื่นเขามีเลขเด็ดๆนะคะเออลองมาจับดูนะคะจับดูกับห้าหกเจ็ดแปด ไอ้ที่เราจับไว้ให้นี่ก็มีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองนะคะ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง ก็ เราก็ไม่รู้นะอืมมาไม่มาก็ท่านตัดสินใจเอานะคะ อ่าสูตรมี เยอะค่ะแต่ว่า มันก็เข้าอย่างอย่าง อย่างสูตรอย่างสูตร สูตรนี้นะเมื่อวันที่แล้วเนี่ยสองสามสี่มันมาสองวันนี้ไม่ได้เก้าศูนย์หนึ่งลองตัดสินใจดูเนาะอืมว่าจะมาไม่มามันก็มีหลุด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 เป็นส่วนน้อยเนี่ย อ่ายี่สิบกว่างวดหลุดไปหกงวดนะคะเนี่ยเนี่ยนับดูได้เลยว่า ยาวมาแล้วก็หลุดหลุด คือเข้ามากกว่าหลุดนะเนาะเข้ามากกว่าหลุดเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ นี่ก็เข้ามากกว่าหลุดนะอืมอันนี้ก็เข้าเห็นไหมศูนย์หนึ่งสองมาแล้วก็หกเจ็ดแปดเนี่ยเนี่ยเข้าเข้าเข้ามีหลุดอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดเองนอกนั้นเข้า เข้าแต่เข้าหมดเข้าหมดทุกงวดอืม ถ้าใครชอบสูตรอะไรง่ายก็เดี๋ยวจะลงให้ละกันเผื่อท่านจะได้เอาเอาไปใช้เอาไปทำลองทำดูนะว่าเออสูตรสูตรที่เราทำมา เนี่ยอย่างนี้ก็เก้าหนึ่งสามงวดแล้วก็เก้าหนึ่งสามมันมามาหนึ่งเนาะงวดนี้ก็ได้เก้าหนึ่งสามก็ลองดูลองดูหนึ่งจะมาไหมเนี่ย <laughs> หนึ่งจะมาอีกไหมเนาะเนี่ยเนี่ยที่เราทำเราทำไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ลงคลิป วิธีทำสูตรให้ท่านลองทำดูเผื่อท่านชอบนั้นเอาไปใช้ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันพุธ สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนา ก็ให้ทุกคน ใช้วิจารณญาณนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ